เบนเมนต์อยู่บ้านเล็ก
Nurse เลยไหมล่ะ Nurse กูแตกเลยนะถ้า Nurse อ่ะ อุ้ย
กระต่าย
เอาว่า เฮ้ยอยู่อ่ะ พี่ดูก่อนว่ามีหมดกำลังไหมไม่มีรูนนะ
แกะโทเทมอยู่พี่ พี่โจ๊กอยู่ตรงไหนอะ
บ้านใหญ่
โอเคงั้นหนูซ่อมบ้านเล็ก
เฮ้ยขวานแดงเหรอยกช้ากูแตกเลยแล้วกันเปย์แล้วกันงั้นน่ะยกช้า เปย์เลยจ้า เฮ้ยไม่แดงไม่แดงไม่แดงไม่มีหมดกำลังไม่หมดกำลังแต่พี่เปย์ไป
โอเค
แล้วแผ่นหนึ่งไม่หมดกำลัง ไม่แดงด้วยยกช้ายกช้า ยกช้าช้าจัดเลยช้าจัดเลย อยู่พี่อยู่พี่ อยู่จริงอยู่จริง
ซ่อมอยู่บ้านเล็กซ่อมอยู่บ้านเล็ก เดี๋ยวพอซ่อมบ้านเล็กเสร็จหนูจะโยกไปซ่อมบ้านใหญ่
ซ่อมมาแล้วก็ซ่อมกำแบบด้วยอันหนึ่ง เดี๋ยวคอลลิ่งกูแตกเลยละกัน การหน้าต่าง
ถ้าตายใส่นั้นคอลลิ่งนี่โคตรนรกเลยนะ
การหน้าต่างไม่มีการหน้าต่างไม่มีการหน้าต่าง
เฮ้ย พี่ ทำไมเสียงมันใกล้จังอะ
อะไรเหรอ เฮ้ยมุนวอล์ก
ไม่มูน
กูเปย์ละ1,000ไปละเปย์แล้วเปย์ไป2แผ่นแล้วครับเปย์2แผ่นแล้วครับ
พี่เล่นบ้านเล็กได้นะหนูฉีกให้
<laughs> ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าแต่เปย์ไป2แผ่นละ
กลางแมปไม่มีเครื่องนี่หว่า หนูไปซ่อมข้างบ้านใหญ่ก่อน
เฮ้ยเฮียกูแตก วู้ทันไหมทันวู้ทันเว้ย
เพื่อนซ่อมกันไม่ได้ทำไมเงียบจังอะ พี่ฮิวจนเสร็จเลยเหรอ
ใช้ขวัญใจเข็มแดง
เข็มเหรอ
มาดีครับพี่อยู่เล้าวัวละโดนหนึ่งทีไป
โอเค หนูซ่อมอยู่ข้างบ้านใหญ่ตรงเนิน
เอ้า เฮ้ยยังอยู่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 นึกว่า ไอ้นี่ไปนึกว่าหลุดยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยเฮียมนวอล์ก กูแตกละ มุนวอล์กเอ้ามี คนรอไปฉายว่ะขาดโล่งๆให้เฮ้ยได้เหรอเพื่อน
ฉายได้เปล่า
ได้เหรอ เฮ้ยบอดนะบอดนะแต่ไม่หลุดบอดจริงบอดจริงแต่ไม่หลุด
ได้ขึ้นเสาดิ
ป้าไม่ทำอะไรจะบอก
ว่า
เปไป4 แผ่น
โอ้พี่อ้ำ <chuckles> แล้วหนูจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
บ้านใหญ่ฝั่งยังไม่หมดนะบ้านใหญ่ก็เหลือเยอะอยู่อุ้ยเพื่อนพับไม้เล่นเฉยเลย มาตรงพี่ไปแล้ว
เรียบร้อยไม้ที่ห้า
เฝ้ายืนเฝ้าอ่ะ ยืนเฝ้าอ่ะ อยากได้มีคนมีบอลโล่อ่ะยืนเฝ้า
คือหนูมีแต่มันจะดึงหลังหนูหรือเปล่าหนูไม่อยากโดนดึงหลังอ่ะ
นั่นน่ะสิ คนหนึ่งจุกอยู่แต่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ จุกอยู่จุกอยู่จุกใกล้ๆโดนแล้วหนึ่งที
ใกล้มากอะพี่
เห็นเลยครับมาหน่อยมาหน่อย สวย
ติดบอลโลป่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่มาลายไปเลย
เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะมันใกล้มากเลยนะ
เอาใครเอาเพื่อนเฮ้ยโอ้โห
เอาพี่อ้ำนะ
เดี๋ยวเอ๊ะ กูเปย์เซฟได้ไหมเนี่ย
พี่อ้ำไม่มีตายยากไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่มี วู้ไปแล้วเว้ยปัดเปรี้ยวเว้ย
เออเครื่องตรงนี้ เออ
ปัดเปรี้ยวยาวเลยขี่ไปฝั่ง หลงไม่หลงไม่หลงเจอคอเด็ดเจอคอเด็ดเจอคอเด็ด
เคอยู่บ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่คิวเลอร์อยู่หน้าบ้านใหญ่
เนี่ยบ้านใหญ่ไม้เหลือหูไม้เหลือเยอะพับไป3 แผ่นยังเหลือเยอะแล้วกลางแบบแผ่นหนึ่งพับไปที่นั่นแหละ ไม้เหลือเยอะอยู่ ด่านเนี้ยโอเคเว้ย โอ้ยเฮียเพื่อนลากมา เนี่ยคอลลิ่งนะทำไมมั่นใจเหรอพี่ลองฮิวดู
เพื่อนวางไม้เพื่อนวางไม้ไปแล้วพี่
คอเด็ดปะ
เรียบร้อยเอ้าแล้วเพื่อนข้ามมาทำไมอ่ะเรียบร้อยแตกปะเนี่ย
เฮ้ยเครื่องเสร็จใครเครื่องเสร็จอะฮิวหน่อย
ไม่ใช่หนูนะ
เหรอ
เพื่อนวางไม้ล้อหมูไปละ
โอ้พี่วนตั้งนานที่พี่หาวคือพี่เปขนาดเนี้ยพี่
ไม่คืบไม้ด้วย
พี่จะบอกว่าพี่เปขนาดเนี้ยพี่วนเยอะอยู่นะไม่ใช่แบบเปโง่ๆนะตามนั้น
เขาปาไปไหนวะเนาะ
ไม่รู้
แล้วเขาไม่สนใจหนูด้วยนะ
พี่ฮิวเพื่อนอยู่
ปลาปลาปลาแบบปลาเร็วอยู่นะ
ไม่มีเก็บขวานเร็วนะมั่นใจที่เหลือไม่รู้เลยกันหน้าต่างมีไหมไม่รู้
หนูว่ามีโนวันวะพี่ให้หนูติดเครื่องเลยป่ะ
ก็ลองดูพี่
ติดไปเลยแล้วกัน
มีปัดเปรี้ยวก็ลองดู เอาละ
ประตูฝั่งเดียวกันหมดเลยป่ะไม่ใช่
ประตู พี่ไม่ใกล้ประตูไหนสักประตูเลยเหรอวะ ไม่ได้ใกล้เลยสักประตูหนึ่ง
เพื่อนน่าจะอยู่แถวบ้านเล็กอะพี่
เพื่อนอยู่กับพี่บ้านใหญ่คนหนึ่งบ้านใหญ่คืออยู่ข้างบนบ้านโอเคไม่มี
ไม่มีปะหรือมีวะอันนี้ไม่รู้
ขวานใหญ่ขวานใหญ่ดูอยู่ หรือมีวะอย่ามั่นใจในพี่มากหรือมีวะ
นี่มีไงพี่ตรงนี้ไง
หรอถอนสิ ถ้าถอนไม่ได้ก็หนีมาพี่เปิดประตูบ้านใหญ่อยู่
เมื่อกี้มันแสดงว่าใช้ขวานเล็ก
สวย เอาล่ะ แม่คนนี้เก่ง
ว่าแหละว่าต้องมี
แม่คนนี้เก่งไอโนเซอร์เก่งเก่งแต่ว่า เปไม้เร็วอ่ะคือ เร็วจริงอ่ะวิ่งผ่านพับเลยอ่ะพี่ยังวนอยู่หลายรอบ ผีแคมป์นะ แต่พี่จะช่วยเฮ้ยประตูมันใกล้เพื่อนอ่ะแต่ไอ้เหี้ยประตูนี้ใครจะเปิดได้กูถามหน่อย ถามนิดนึงใครจะเปิดได้ครับ
เปิดไม่ได้พี่ต้องไกลอะต้องเอาบอลโล่อะแล้วก็แบบวิ่งมาบ้านใหญ่อะ
ยัง มี อุ้ยกูเดินหลังที่หายเลย
เพื่อน พี่อย่าเพิ่งนะขอจังหวะก่อน เพื่อนวนอยู่ตรงเนี้ยมันจะได้ยังไงวะ
ไม่ถูกดึงเรากูแตกไปไม่มีเป็นทางหลังปล่อยพี่โดนอุ้มแล้วปาให้ช่วยปล่อยพี่โดนอุ้ม
พี่อ้ำ
พี่โคบ ปล่อยพี่โดนอุ้ม ประตูไม่ต้องเปิดนะบานเนี้ยเดี๋ยวไปออกอีกบาน99แล้วพยักหน้าวะ พยักหน้าให้ไหมอ่ะ พยักหน้าให้ไหมวะอย่าเพิ่งปาใจเย็นผีไม่เห็นผีไม่เห็น อ๋อไอ้เหี้ยนี่ไงกูว่าละ
เอ้าเขาได้ทำอะไรอ่ะ
กูบอกเลยว่าสวยโคตร แทงหลังนะแทงหลังนะแทงหลังนะพี่เต็มปล่อยไปอย่าเพิ่ง
เอ้าเฮ้ย
อุ้ย
แทงหลังไม่มีอีกต่างหาก
ปล่อยไปก่อน แล้วใครจะเปิดประตูให้กูถามหน่อยใครจะเปิดประตูให้ ปาไม่เจ็บใช่ไหมพี่รอให้พี่รอให้ ปาต้องยกเดี๋ยวพี่รอให้พี่ล้มนะพี่รอพี่ล้มนะพี่บอกก่อน
เขาเห็นหนูพี่หนูไม่เนียน
ทิปหายละ คิวพี่ก่อนได้ปะ ไม่ต้องฮิวเพื่อนฮิวพี่ฮิวพี่พี่มีบอลโล่โอเคช่างมันทั้งนั้น
เอ้าอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วจะหิวใคร
เพื่อนไม่มีบอลโล่
แล้วมาหิวใกล้ๆ
ต้องฮิวพี่ก่อนที่จริงอ่ะโอ้ทิ้งแม่งเลย
เอาพี่อ้ำมาพี่อ้ำมาพี่อ้ำมา
ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หลังกำแพง
ไหนอะพี่อ้ำอยู่ไหน
ปลาเข้าเลยดีก็อย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว พี่มีบอลโล่อ่ะ ดูสิเออพี่เทรดเลยพี่เทรดเลยพี่เทรดเลย ถ้าปล่อยพี่ตายนะพี่ปล่อยพี่ตาย
พี่อ้ำอย่าเพิ่งพี่อ้ำ
เออกูได้แล้วไป วู้ไปดิรอเหี้ยอะไรไปกูบอกเพื่อนอยู่
ไปพี่อ้ำ
แล้วใครอยู่หน้าสุด
หนู
หนูพี่บล็อกเพื่อนอยู่กูเจ็บแล้วหนึ่งที
ถ้าเขาจะหลาดเขาต้องปาขวานดักเขาไม่ปาดักอ่ะ
เปิดปลาเปิดพี่ไม่มีตายยากพี่บังไม่ได้ว่ะพี่รอเลย สวย ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่สนใจละเต็มที่แล้วเพื่อนไม่มี หรือว่าแทงเบ้าวะเป็นไม่ได้ไหม
ไม่รู้เขาเด็ดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ช่างหัวช่าง ปล่อยมันตายห่าไป toxic ด้วยเฮียปล่อยมันตายห่าไปคือช่วยแบบเต็มที่แล้วเว้ย ไม่มีไม่ผมไม่มี
เขาเด็ดลงหลุมพี่รอลงหลุมเรียบร้อยรอด
โอ้ ดู perk คาเดตดิ มันเล่นง่ายยังไง perk เนี้ยกูไม่กล้าเล่นนะ perk เนี้ย
ถึงว่าดิเช็ดเลือดอย่างเร็วเลย โนวันนี่ไง
แสดงว่า เอาวะพี่จุกได้วะ พับไป1 2 3 4 5 6 7พับไป7แผ่นทั้งแบบ ได้อยู่นะโอเค